เคลียร์กับมันได้เลยครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เออ
เป็นงั้นไป
เอาฟ้าสรุปฟ้าไปเสียไม่ได้เหรอน้อง
ไม่ก็พี่เกเขาบอกไม่ ได้มีปัญหาไง
ไอ้
ฮะ
ยังไม่แน่ใจครับพี่
ปัญหากับเอง
อ๋อ
บอกเขาตรงๆเลยก็ได้ฟ้า
ก็พี่ตอเขาพูดหมายถึงว่าถ้า
เออก็พูดตรงๆ
ผมไปไง
พูดตรงๆเลยเขาไม่
มาเลยมึงในใจมึงมีอยู่แล้วเว้ยมึงจะมาพูดกักกักกังกังทำไมเนี่ย เออพูดไปเลยแต่
ไปก็ไปอยู่กับพี่ตอนนี่แหละครับพี่
เออโอเค
แต่พี่โกะมันบอกผมว่าถ้าผมไปอยู่ MD อ่ะ
มันจะกระทืบ
ซวย ใช่พี่เกตก็ได้ยิน
ไม่กูมีพี่เกตทำไมอ่ะเอาไหมล่ะ
ฮะ
พี่เกตก็ไม่ได้ออกตัวให้พี่ได้ตลอดนะผม
แล้วจริงเอากู
พี่
บอก
เอาเหรอ
ช่วงนี้พี่จะไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วเนาะ
เลยใช่
อ้าวชิบหายแล้วแล้วใครงัดล่านล่ะผมไม่ต้องไปมีปัญหากับมันยิงไม่เอาพี่อยู่ๆก่อนพี่จะไปไหน
เอา เออพี่มัน
ดาวน่ะฟังผมดาวก็แค่ไปเดินเล่นพอไม่ต้องไปเล่นหรอก
โอ้โหไม่ทันแล้วน้อง
โอ้
ใช่ไหมฟ้า
ไม่ทันละเสี่ยคิมลงไปมันลั่นไป4-5 แสนแล้วพี่
ห่วยไอ้เหี้ยกูรับกำร้อย
มันลงไปเติมกันดับมันเฮมันลงไปเติมกัน4-5 แสนแล้วพี่เอ้ย
กูรับกำร้อย
เอ๋แม่รับกำร้อยแต่ปากแบบรูปปากอะได้ล้านแต่เอ๊ะ
อ่ะ ได้ล้านเอาถ้าผมไปชนกับเขาล่ะ
ไหนไหนขอดูหน่อยดิ
มีปัญหา
ไหนหันหน้ามาดูหน่อยดิไหน
ไม่ฟังก่อนผมไม่ได้ปรับตอนแหลพี่ฟังนะอย่างน้อยถ้าพี่อยู่อ่ะพี่ก็ยังได้งัดผมไม่ไปยุ่งถูกไหมแล้วก็มีอาร์มา
เออไหนไหน
อาร์มาปุ๊บเขายังได้ชนกับพี่พวกผมก็ไม่ต้องทำอะไรไงแต่ถ้าพี่ไปปุ๊บ้
ไหมมันตีไม่ได มันมี story กันไม่ได้เออ
เข้าใจ เดี๋ยวแบบน้องแหลมไง
มันแหลมยังไงมันก็ตีกันไม่ได้อยู่ดีเว้ยพี่ถึงแบบ
ของพี่มันยังคุยได้ไง
กูไม่รู้จะซื้อเรื่องกับใครยังไงแล้วอะตรงๆจากชนรถเดี๋ยวก็ไม่ได้ตีอีก
อ๋อที่พี่ลงไปข้างล่างนี่คือกาแบบของพร้อมก็คือยื่นอยากตีแก๊งไหนยื่นตียื่นตียื่นตีชิวๆเลยว่างั้น
ใช่ พอพี่พอปุ๊บ
พี่ฟังผมนะเทียต้องจะเล่นอยู่นะที่นู่นเทียมันสุดนะผมบอกก่อนนะ
ปะ เออ ป๋าพอพี่ไปเสร็จปุ๊บลูกพี่บอกว่าถ้าขึ้นแก๊งขอยังได้ไหม
ขออะไร
ไม่เอาโปรเทค
อุ้ย อุ้ย
โปรเทค30 วันเลยนะ
ไม่เอา
เนี่ยจริงเหรอ
ทีมบอกไม่อยากได้
โดนยื่นกระจุยนะ
เออทีมบอกไม่อยากได้
อุ้ย
อันนี้ผมเตือนพี่แล้วนะผมบอกก่อนนะแก๊งที่นั่นมันสูสีกันหมดนะผมบอกเลย
เออก็
ผมว่าพี่ลงไปเห็นงานพี่ก็น่าจะเห็นแล้วล่ะ
เอ้ยพี่ ไอเจมันหมดไฟไหมพี่มันไปไหม
อะไรนะเจไปด้วยไอเจมันก็ไปอยู่แล้ว
อ๋อ มันจะไปย้ำแขนเก่าเนอะกากินังเก่าน่ะ
เออ เออไปหาอะไรแบบ
เออแล้วไอ้นั่นเป็นยังไงบ้างพี่ไอ้นั่นน่ะสรุปของหายบัว
หาอะไรมันหน่อย เอางี้ ในเมื่อพี่ลงไปพี่หวังว่ากลับขึ้นมาเสียไม่ได้น่าจะแบบขึ้นมา tier gold เนาะจาก tier bronze อะ
ฮะ
ฮะเทียบอลไหนพี่
มันมีด้วยเหรอพี่
<laughs> ล่าสุดล่าสุด
ไม่มันก็อยู่เทียโกตอนนี้ผมก็พยายามรับค
ล่าอ๋อ tier gold ใช่ไหมล่าสุดพี่ตีเสียไม่ได้น้องพี่บอกไอ้เหี้ยกูคิดว่า
นที่เทียโกอยู่ใช่
tier bronze แต่ตอนนี้มันขึ้นมา tier gold ยัง
ใช่เทียโกแล้ว
เออนั่นแหละเดี๋ยวรอพี่กะว่าน่าจะอิ่มมั้งแต่เองต้องอย่าหยุดเล่น airdrop นะโอเคป่ะตอส
ไอ้ดอกไหน ดับบ้านเหรอ
airdrop บ้าน
ได้ได้แต่พี่ค่อยไปได้ไหมอย่างน้อยพี่ก็มาคล้องให้ก่อน
คลองพี่คลองไปมันจะได้อะไร
คอมาเล่นก่อน
พี่เกตพี่ผมว่าพี่ต้องควบสองเมืองเว้ยถ้าพี่ลงไป
ในเมื่อ
เออมึงต้องรวบสองเมืองไว้พี่
เลยอ่ะ
ไม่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 อ่าง่ายๆคือ
บอกให้
airdrop พี่มาเล่นแต่
เออ
ร้านพี่ไม่เล่น
เอออย่างน้อยก็ไม่ต้องปล่อย
เออ
คนแก๊งเดียวพี่
งัดหลาน
เออ
อย่างน้อยก็ยังมีพวกพี่คอยตัด
งานร้านก็งานร้าน
งั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่าผมว่าเรื่องนี้นะผมคิดอะไรออกแล้ว
ไหน
พี่งัดร้านเอาพี่งัดไปก่อนเลย
ไหนคิดออก
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เวลากิจกรรมมันไม่ได้ชนกันไงพี่
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วพี่ผมรู้แล้วพี่ผมว่าพี่เล่นอยู่เหมือนเดิมแหละดีแล้วนะผมขอพี่รับปากผมได้ไหมผมรู้แล้ว
เล่นเล่นแบบไหน
งัดร้านไง
อ๋อกูรู้แล้วตอนมันอ่านไหนขอดูตาหน่อยดิ
อะไรอะไรพี่
อ๋อ เล่นแบบเดิมได้พี่เล่นแบบเดิมไม่ถอดบ้างก่อน
อะไร เออโอเคครับพี่ชายเล่นก่อนเล่นงัดร้านก่อนเดี๋ยวเพิ่งลงก็
อ๋อ
มันก็มีคนงัดอยู่แล้วใช่ไหมเพราะมันไม่ได้ไปหมดถูกไหมพี่ชาย
คือน้องพี่ไปแค่25คนแล้วมันมีที่เหลือมันงัดอยู่แล้วแต่ถ้ามีอะไรก็นั่นแหละ
โอเค ได้ครับพี่ได้
เติบแต่จริงๆพี่อะ วางแผนไว้ว่าพี่อะว่าจะเล่นงาก่อนไปแต่พี่คุยกับโกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ พอโกมันเล่นแล้ว โกก็เลยบอกว่านั้นพี่ลงไปก่อนก็ได้เดี๋ยวมันติดใจกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันติดแบบอาจจะไม่ใช่แค่รี่เดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ขึ้นมาทีก็ค่อยมาเล่นกัน
ปล่อยกูว่ากูโดนอะไรเละ
ไม่เละหรอกเอาอะไรไปเละ
น้อง บัต หนึ่งมึงก็รู้
เอางี้ตอสอย่างนั้นร้านอ่ะพี่ไม่ได้เอาอะไรหรอกแต่ธนาคารใหญ่อ่ะมันตอสน่าจะไม่ได้เอาอะเนาะจริงปะ
เอาพี่เอาแต่ผมเลือกเดี๋ยวเอามีแก๊งอื่นมาเล่นล่ะ
เอา ไม่มีหรอก
ผมต้องเล่นให้พี่
ไม่มีหรอกเชื่อพี่ดิ
เจพี่ตอจะจีบไปอยู่ด้วยถ้าไอเจไป DMH ไม่โอคอนอย่างมากบอกก่อนนะเจโลกสามใบ
เอาพี่ยังไม่ได้ธนาคารใหม่ไหมล่ะ
โอ้โหเจ๊โลกสามใบยังไงน่ะ อะไรนะ
พี่มาเล่นไหมธนาคารใหญ่
มันได้ฟรีอยู่แล้วอ่ะแค่มาเช็คชื่อแล้วก็ไปที่นู่นต่อเพราะที่นู่นจริงๆมันมีอาวุธมันก็ได้ตีอ่ะใช่ไหม
ถ้าพูดอย่างนั้นแสดงว่าเล่น
เลย
มันก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมก็ไม่
แต่ว่าแค่งานร้านก็ไม่ได้เอาแต่แค่น้องๆอยู่กันแบบอาจจะล้านสองล้านสามล้านแค่นั้นที่เหลือมันก็เอาไป อะไรอยู่กันนานๆเดี๋ยวสายฟ้ามาช่วยรันด้วยอย่างเงี้ยใช่ป่ะสายฟ้าเดี๋ยวมันก็ดูเองอ่ะเดี๋ยวมันขับรถมาผ่านเห็นแบบดับเบิลเฮดมีห้าหกคนมันก็มาเล่นเองอ่ะ
อืม
airdrop คนน้อยสายฟ้ามันก็เรียกสายเสียไม่ได้มาเล่นเองอ่ะ
ไม่แต่
อันนี้เขาพูดดักนะไอ้ฟ้าอันนี้เขาพูดดักมึงนะ
บอกให้ก่อนนะ ใช่เขาดักผมแต่ผมก็ขอดักเหมือนกันนะว่าถ้าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งอ่ะผมกลับออกไปทำแก๊งหรืออะไรอ่ะตรงนั้นอ่ะเนี่ยคือผมมาอยู่จุดเนี้ยผมก็พอรู้อยู่ว่า SMD กับ DMH อ่ะมันความสัมพันธ์มันเป็นยังไงกันแต่ถ้าถามตัวผมเองอ่ะความสัมพันธ์ผมกับ พวกพี่โกะอ่ะมันก็อย่างที่เราเห็นกันเนาะ ถ้าวันใดวันหนึ่งผมกลับออกไปทำแก๊งหรืออะไรอ่ะมันถ้ามันจะเป็นที่จะต้องเลือกข้างจริงหรืออะไรอ่ะผมอาจจะต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะพี่
กลับ
อันนี้ผมก็บอกไว้ก่อน
เป็นเหมือนเดิมคืออะไร
เป็นแบบเดิมนะก็คือไปอยู่กับพวกโกเหรอ
ก็ไม่เชิงหรอกพี่ก็ผม
ไปงั้นไปก่อนเลย
อ่ะ
เออ
มันจำอะไรไม่
ก็ได้
โอเค
ได้แล้วพี่ลืมความทรงจำมันก่อน
โอเค อ่า โอเค อันหายไปละน่าจะเป็นฟ้าคนใหม่มาละ
ฟ้าคนใหม่ฟ้าคนใหม่
โอเค
นี่ฟ้า
เมื่อกี้พูดอะไรปะ
ไม่ได้พูดอ่ะ
ไม่ได้พูดอะไรครับพี่
อ๋อโอเค
นั่นแหละถูกแล้ว
ผมบอกว่าเดี๋ยวถ้าวันใดวันหนึ่งอ่ะผมกลับไปทำแก๊งอ่ะ ก็อาจจะ คือตัวพวกผมตัวแก๊งผมเองอ่ะมันไม่ได้มีอะไรกับพวกพี่โกไงแล้วเขาก็ดีกับพวกผมด้วยไงก็ไม่ได้อยากแบบ
เออ อันนี้ปากตอแหลนะอยากให้มันเปิดย้อนหลังดูนั่นนะนั่นกูอ่านเกมไปแล้วน้องยิ้มอ่ะขำอยู่กูรู้นั่นอยู่หน้าคอมกูรู้
ไม่แล้วผมจะขำทำไมผมไม่ได้ข
กูรู้ฟ้าแห
ไม่เป็นไร
ไม่เพราะ
ม
ไม่เป็นไร
สุดท้ายแล้ว
ถูกต้องแล้วที่ฟ้าแบบเลือกแบบอะไรดีกับโกไงเพราะทุกอย่างโกก็ดีกับฟ้าหมดทุกอย่างมันธรรมดาแค่นั้นเอง
ใช่ ถูก
ใช่
เออนั่นแหละมันดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไม่ผมไม่อยากให้เขามองว่า
มีอะไรปรึกษาก็ไปปรึกษากับเขาได้อะไรเงี้ย
อืม
ใช่
เขาช่วยเหลือเราได้อยู่แล้ว
ผมไม่อยากให้เขามองว่าแบบว่าถ้าตัวผมมาอยู่ SMD อะไรแบบเนี้ยแล้วแบบ ไอ้นี่ไงแบบวันใดวันหนึ่งผมกลับขึ้นมาแล้วแบบ
เฮ้ยมันก็ต้องเต็มที่ดิน้องมึงมาแล้วมึงจะมาเผื่อหน้าเผื่อใจเนี่ยคือยังไงเนี่ย
เออดีแล้วดีดีดี นั่นแหละดีแล้วน้อง
อ่ะมันไม่หมายถึงว่ามันเต็มที่อยู่แล้วแต่ผมพูดถึงว่าวันใดวันหนึ่งอะผมกลับออกไปอะก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เรามันจะแบบเดิมหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับตัวผมกับพวกพี่โกะอะมันไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้วไงพี่ตั้งแต่
โอเคน้อง ฮะ
ไม่
แรก
อ่ะก็รู้อันนั้นน่ะรู้
เอาจริงๆนะเว้ยไม่ต้องพูดเลยอ่ะเพราะว่าสุดท้ายอ่ะเวลาใครอยู่ที่ไหนมันก็เต็มที่ที่นั่นเว้ยถ้าฟ้าออกไปฟ้าก็ไปเต็มที่กับแก๊งของฟ้าอยู่แล้ว
มึงก็กลัวเออ อืม ถูกแล้ว
ต่อให้ฟ้าแบบอยู่กับเสียไม่ได้แค่ไหนดีกันแค่ไหนฟ้าออกไปทำฮิโรชิน้องในแก๊งมีปัญหากับเสียไม่ได้ฟ้าก็ต้องกระทืบกัน
อืม ถูก
อ่า
มัน
ก็นั่นแหละพี่
เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วถ้าในเมื่อฟ้าเข้าไปอยู่ในเสียไม่ได้ก็ต้องทำเต็มที่อยู่แล้วจริงปะล่ะ ตอนที่เคยมาอยู่ไดมอนด์เฮดก็กระทืบเสียไม่ได้แบบยับพอตอนอยู่เสียไม่ได้ก็กระทืบแบบ
ถูก
มันก็เหมือนกันไม่มีอะไรหรอกแต่ตรงนี้คือมันไม่มีอาร์ไงจะมีเราสามคนแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้อะไรกัน แต่ถ้าใครมีปัญหากันเราก็ หย่อนหย่อนกันนิดนึง หย่อนสัก50ใบ40ใบอะไรเงี้ย แล้วตอนแม่เปลี่ยนร่างกลับมาเนี่ยหมวกหัวแดง
ให้แก๊งมันไปแบบอยู่คงที่ปุ๊บผมจะแบบไม่เสียหน้าไง
อ๋อ
มันก็ไม่รู้ว่าเป็นผมอะ แต่น้องๆในแก๊งรู้ไงคนอื่นเขาจะได้ไม่รู้ว่าเป็นผมให้แก๊งมันกลับมาก่อน ใช่หน้าเดิม
สายฟ้าใส่เสื้อสีนี้ผมสีดำแล้วแบบนี้เหมือนกับคนที่แบบเคยอยู่บีซีอะเนาะ
อ่ะฮะ
ใครวะ
ใครพี่ ใครวะพี่
เออ
จะบอกนะ
กูเห็นแกพูดอะ
เบเบ้เบส
ฮะ
นะ กูเห็นแกพูดสองสามครั้งแล้ว
ใครอะพี่
ก็ตอนนั้นที่เราเคยตีไง ที่แบบอยู่มันไปกากินังด้วยอ่ะไอ้บ๊อบบี้อ่ะไอ้บ๊อบอะไรอ่ะกากินไอ้แลมโบอ่ะ
ผมไม่ได้หลุยมันใส่ชุดไอ้นี่นะผมเลยแต่งตามมัน
อ๋อไอ้บ๊อบ
เออที่ขับแลมโบเนี่ยที่หัวไก่
เฮียบ๊อบแลมโบไอ้สัตว์
บ๊อบเลมโบมันใช้หน้าสามันใช้ทรงผมแสกกลางไม่ใช่หรอ
ฟ้าหน้าสภา ตรงนี้สีนี้เลย
ใช่หรอ
ใช่ที่หัวกับสายฟ้าหน้าสภาจำได้ฟ้า
จำได้
งั้นกูไปเปลี่ยนสีอื่นละกูไปใส่สีแดงละ
ใส่กันยับเลย
เออพี่แล้วก็ผมลืมบอกพี่ต๊อด
อืม
ผมเอาไอเวสมาด้วยนะ
เวทไหนครับ
ไอเวสเทีย
เวท JK
ไม่ใช่เวสเทีย
อ๋อเวทเทีย
เออแต่เว็บมันดีนะ
ถ้าเวทถ้าเออเวทเทียโอเคพี่ไม่มีปัญหา
อ่าไหนไหนก็ไหนก็ถึงรวมกันแล้วใช่ป่ะ
และไอ้นั่นล่ะและไอ้นั่นล่ะและไอ้นั่นล่ะไอ้
อ่ะ
ไปไหน
อายุ30อะเซนเกมดีอะ ที่มึงบอกอะเออมา 30ไป
ไอเกียวเหรอ ไอเกียวไม่ได้มาไอเกียวมันคุมน้องๆที่ดาวพี่ ไม่อยากดึงมาคือตัวเวสมันว่างไงตอนแรกมันก็รอเคลียร์ประเทศแล้วกลายเป็นมันว่างพอมันออกแก๊งไปมันเสือกว่างเล่นไงก็เลยบอกพี่ไว้ก่อนว่าผมจะเอามาด้วยอะพี่โอเคหรือเปล่า
อืม อะไรนะอะไรนะอะไรนะฟ้าพูดมาดิ
สวัสดีครับพี่เกต
สวัสดีครับน้องชาย
ผมบอกว่าตอนแรกอะมันไม่ว่างแต่ตอนเนี้ยมันว่างผมก็เลยบอกพี่ว่าเนี่ยผมจะเอามันมาด้วยอะพี่โอเคหรือเปล่าตัวเวสอะ
ถ้าว่างชัวร์ถ้าว่างชัวร์มันต้องทำให้เห็นนะกูกลัวแบบมึงเอามันมาปุ๊บแล้วมันมานี้แล้วมึงไม่โอเคอีกมันมาขาดบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วปะ
ไม่ตรงนั้น พี่ก็ล่ำเลย
อืมอืม
ถ้ามันขาดหรืออะไรอะถ้ามันตัดสินใจที่จะมากับผมแล้วมันก็ต้องเต็มที่ไง แค่นั้นเอง
โอเคได้ได้สองคนเนาะ
แล้วก็ขอพี่ขอฝากเรื่องหนึ่ง
เอาเขาออกแก๊งไปยังเขาออกแก๊งยัง
ออกนานแล้ว แต่เดี๋ยวมันน่าจะรอเข้าพร้อมผมเลยมั้ง แล้วก็ปืน 4 MK2 เหมือนกัน
มันเข้าก่อนก็ได้นะ
ฟ้า
ครับ
วันที่28พรุ่งนี้นะซ้อมกับซาเวียนะออสตา
วันไหนนะพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่วันเนี้ยพรุ่งเนี้ย28
พรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้
28 เอาโอเคได้อยู่พี่
เออ
เออพี่เกตแล้ว
นึกว่าซ้อมมาถึงคืนนี้
สักวันที่5ที่6ที่7อะไรอย่างเงี้ยผมอยากซ้อมกับพี่สัก3 วันได้ปะซ้อมกับไดมอนด์เฮดอะ
ได้ซ้อม story เหรอ
5 6 7 story mode ครับ story mode
อ๋อได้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 
ใช่ใช่
5 6 7ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับปืน15เลยก็ได้ครับปืน15
ได้ได้5 6 7เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
ได้ได้ผมจะซับเซต
แล้วเองจะตีกับแก๊งโตเมื่อไหร่น่ะ
line up เล่น30 30ก็เนี่ยก็จะคุยกับเขาเนี่ยเขาบอกว่าให้พวกผมพร้อมก่อนอะเออแม่งก็
อืม
นั่นแหละ
เออ
แต่เขาอะพร้อมเขาก็บอกว่าเขาก็พร้อมแต่เดี๋ยวถ้าตอนอะเดี๋ยวอยากเล่นพี่อยากเล่นตอนไหนอะ บอกพวกผมได้ อืม
ได้ ไม่ปัญหา
น่าจะมีคิวอะน่าจะมีอันนี้ต่อแล้วก็บอลเทนเพราะผมว่าบอลเทนอะผมนับตั้งแต่เดือน3อะเดือน4อะ เดือนมันเกิดผมอะ
อืม
เป็น40 40ต้อง50ใบก็ โอเคแล้วครับ
อืมอืม
แต่เน้นซ้อมก่อนนะฟ้าเนาะ
วันนี้พี่เห็นไดพี่เห็นสองสามวันละ
ซ้อมทีมก่อน
พี่เห็นไดเอ็กอะ
อ่าฮะ
ไปจบแคปทีแบบ30แบบโอ้โหอย่างเยอะอะ
หูรออะไรแม่งเยอะเยอะเยอะดิ
เออ
ไอสูตรเหมือนกันกับผมอะไอที่มันเป็น
เออพี่บอกมีอะไรให้ช่วยไหมเขาเฮ้ยเสียงคุ้นๆเลยพี่
เชี่ย
เสียงแบบคุ้นๆเลยเขาว่าอย่างเงี้ยมีอะไรให้ช่วยไหมอ่ะ
พวานเหรอ มีอะไรให้ช่วยไหม มันรู้
พี่บอกพี่ก็โดนมาเสียงแบบเนี้ย นั่นแหละ
มีอะไรช่วยไหม
โอเคนั้นพี่ก็เดี๋ยวพี่ไปละสว่านรอพี่อยู่
ผวาเลย
เจอกัน
พี่เติมไปเท่าไหร่เนี่ย
เจอกันเจอกันเจอกัน
เออ
ขุดไม่หมดสักที
เออของพี่ดองไปก็ไม่ได้อะไรให้ผมไหม
ฮะ
แบ่งมีแบ่ง
เอาอะไรพี่มีให้ยืมได้นะ
สนับสนุนนะโอ้สนับสนุน
มีให้ยืมมีให้ยืม
โอ้สนับสนุนได้ไหมเอาสนับสนุนได้ไหมพี่เลิฟ
เอาไหมเกาะพี่ให้ยืมเกาะก่อนเลย 20,000ตัวเอาปะแล้วพี่กลับมาค่อยมาคืนพี่
โอ้ไม่เอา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 มีสนับสนุนไหม
เอา กระสุนพี่ให้กระสุนยืมก็เอาเอาไหมแต่ว่ามีดอกนิดหน่อยนะเดี๋ยวหาว่าแบบเป็นพันธมงทำทำมิตรอะไรกันแถวเนี้ย
ไม่เอาไม่ยืมพี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่ะเดี๋ยวไม่เอาไม่ยืมได้ไหมขอแบบสนับสนุนพอพี่
สายฟ้ามีคนแซะ
สนับสนุนอะไรไม่มี
อะแต่อะไร
น้องแต่ถ้าให้ยืมมา
อย่า
มีคนแซะ
ได้
ไอ้ว่าวว่าวมึงพูดเพื่อ
ครับอ๋อสวัสดีพี่
ไอ้หว่าวันนี้ใส่ไม่ดีนะเว้ยเนี่ย
มีคน เออคนใหญ่เขาคุยอยู่ว่าวมึงไม่รู้เลยเหรอว่าวเอ้ยว่าว
ตอนภาคพอกล้องจับมาหากูทีไรเห็นคนก็บอกแม่งเรียกกูไอหมอทุกทีอ่ะ เดี๋ยวหมอมั่งเดี๋ยวเป็นโจรมั่งโจร
ไม่
STAR TOWN มั่งเดี๋ยวเป็นหมอมั่งอะไรก็ไม่รู้น่ะ
แต่งานภาคผมบอกเลยมีแต่คนทักมาบอกนะพี่ครับทำไมพี่เรียกสเก็ตแลนด์ทำไมพี่ไม่เรียกนางฟ้าแลนด์กลาง
โอ้โห
ผมว่าอุ้ยไปว่าเขาอย่างนั้นได้ยังไง โอ้โหผู้นำทัพเดมอนเฮด
เออ ใช่
แม่งไปบอกเขาเทวดาแลนด์กลางเทวดากระลาดกลางนางฟ้าแลนด์เหลืองอะไรไม่รู้เขา
เอาจริงว่าไอ้นางฟ้าแลนกลางกูยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เออผมก็ยังไม่รู้เลย
เออแต่วันนั้นอ่ะ
มันเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ไอ้นี่มันมาหาพี่ไอ้จุกอ่ะมันมาหาพี่กะหลาดกลางมันมาเจอพี่มันถามว่าพี่ครับพี่รู้จักนางฟ้าแลนกลางไหม มันบอกมันมาหาหมอ
ชุดขาวหรือเปล่า
เออกูก็เลยบอกไม่มีครับไม่มีนะบอกนางฟ้าพี่เขาบอกนางฟ้าแลนกลางกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันน่าจะมาหาผู้หญิงปะ เออแต่คงไม่ใช่พี่อ่ะ
ไม่เจอพี่พอดีอะไรอย่างนี้
มันบอกหาชื่อหมออะไรหมอบีมหมออะไรสักอย่างนั่นแหละที่มันมาบอกพี่อ่ะแล้วมันก็บอกนางหมอบีมอ่ะ
หมออะไรนะ หมออะไรนะ
หมอบีมแฟนเก่าผมอะนะ
โอ้โห พี่ต๊อดรู้ว่ะ
ฟ้า
ไอ้เหี้ยด่าพี่แล้วน่ะ
แฟนเก่ามือแต่ไอยกได้แล้วนะกูบอกก่อน
เอาดี
เออ
มันไปสักเขาเหรอ
เออเขาค้างด้วย
โอ้โหอย่างเฮี้ยเลยไอ้ยกไอ้สัตว์
เขาก็
เฮี้ย
แล้วสัก
ไม่รู้นะมันก็พาไปหมดอะมึงอย่าว่า
ไปสัก
ทีลิ้นจมอ่ะ
อย่างนี้เลยกูยังช่วงกลางวันนะกูโทรหาคนชื่อบอยอะ กูอยากได้ยินเสียงเนาะอายกมึงซักคนนี้ให้กูดิคนที่กูคุยอยู่แท้ๆอะกูอยากให้มันเอาไปซักเลย
ใช่ที่ฝักที่ริมน้ำปะ สระน้ำไอ้กระละแลนน้ำเงินอ่ะ
ฮะ
เห็นนายกมันไปฝักอยู่อ่ะ
ไม่ใช่พี่ไปสักอีกที่หนึ่งครับที่หนึ่งร้านสักเลย
อ๋อคิดว่าตรงนั้นนี่น้ำเหลืองอ๋อยเลยอ่ะ
โอเคครับพี่สู้ๆครับที่นู่นอย่าลืมที่นี่นะพี่
ไม่ลืมก็ airdrop บ้านก็มางานร้านก็มาเหมือนเดิมธนาคารก็เช็คชื่อเหมือนเดิมแต่พี่ไปนี่เฉย
เออพี่ผมยังไม่ครับได้อยู่ไหมลืมถามน้องมันยังถามไอ้นั่นอะยา
เองยังไม่อัพบ้านอีกเหรอ
บ้านเวลสองเงินมีไม่ถึงพี่มีไม่ถึงยังไม่มีไม่ถึงเลยมีประมาณแสนอะ
ซื้อไหมล่ะเดี๋ยวขายให้
เพิ่งอัพเวลสองไปโอ้พี่เงินโอ้
เอา
ขายเงินทองเหรอ
ใช่
โอ้ยแม่งไม่กล้าเล่น
เงินทองข้างหลังเงินเขียวแทบจะยังไม่มีเลย
เอาไหมอย่าขายให้
เนาะขอครับก่อนได้ไหมพี่หรือไง
ก็คราฟได้พี่ไม่ได้มีสัญญาก็ไปคราฟดีเหมือนเดิมเลย
ผมครับ ไม่มันจะได้ไปเล่นได้ไงพี่ไม่งั้นไม่มียาเล่นไงเล่นในนั่นแหละ
เอาจริงใครบอกว่าไม่ให้คราฟมันก็ไม่มีนะพี่ก็ให้คราฟเหมือนเดิม
ไม่ให้ก็ให้เข้าใจพี่แต่ว่าเรามีปัญหากันไงน้องมันมีปัญหากันนี่ไง
ไม่พี่ยังบอกกับน้องเลยว่ามีปัญหากันถ้าเสียไม่ได้เขามาขอคราฟอ่ะก็ให้เอาคราฟไปเหมือนเดิมนะ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
เออพี่บอกมันไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นว่าบอกพี่เขาไม่ติดต่อมาเลยก็แล้วแต่ครับ
มันก็ไม่กล้าเนาะมันก็นั่นแหละ
พี่คิดว่าถึงเวล3แล้ว
ไม่ถึงเลยพี่ยังไม่ถึงเลย ก็หลังจากอัพบ้านเวลสองแข่งก็มีปัญหากันภายในก็ไม่ได้ไปเล่นเลยครับพี่หยุดไปเลย
แต่แก๊งแดงเขาถึงเวล3เลยนะแก๊งแดงอ่ะ
มีเกือบ 200,000แล้ว เอาแก๊งเสียคิมมาเหรอ
ใช่
มีเสียคิมเนาะ เอออย่างคิมน่าจะแบบไม่เห็นคุยกับผมว่าเออให้คิมไปช่วย SMD ไหมสักเดือนหนึ่งน่าจะฟื้นได้อยู่
เออเหมือนได้ยินเขาพูดอยู่นะ
ลองถามดูเปล่านะมาจะถามให้
อืม
อ่าฮะ
นะ
ฮัลโหลคิม
ฮัลโหลครับเสีย
ครับ
เนี่ยเสียที่คุยกันไว้เสียจะมาอยู่ SMD สักเดือนหนึ่งใช่ไหมครับบำรุงอ่ะ
อ๋ออันนี้ผมไปกับป้าถ้าป้าผมไปผมก็ไปด้วยมาอยู่ที่ป้าเลยครับ
อ่ะ เออต้องก็ต้องมีพิเกตอยู่ดีป่ะ
ผมอยู่กับป้าไงเพราะผมมาเล่นกับป้าเลย
อยากเล่นพี่อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
ไม่ได้หรอก
แต่ไปช่วยก็ช่วยได้แต่ถ้าเกิดป้าไปก็ไป อยู่ก็เดี๋ยวผมก็ทำช่วย
ไม่ป๋าต้องดูนี่
แล้ว
เต็มที่
ป๋าต้องดูนี่เออป๋าต้องอยู่นี่ไม่งั้นเดี๋ยวน้องไปหมด
ถ้าปลาไม่มาครับ
อย่างนั้นผมก็อยู่เนี่ยแหละ
แล้วเราอยู่นี่นะไม่แพ้ไปอยู่ดาวนะ
อ๋อก็มีแวะไปบ้าง
ก็แวะไปหน่อยที่นี่มันเหงาไง
ได้ ได้ข่าวได้ข่าวว่าพี่ได้ข่าวว่าพี่เกตบอกว่าไปปุ๊บไม่ขอโปรเทคเลยเหรอ
ไม่เอาอยู่แล้วใช่ปะล่ะทีมบอกอ่ะ
ต้องใส่อย่างเดียวเลย ไอ้ฟ้าเก้งไหนน่ากลัวที่สุดวะตอนเนี้ยในดาว
ไม่รู้
รู้ป่ะ
โอ้โหพี่มันพอๆกันเกือบหมดเลยพี่ ก็
XD กับเทียใครโหดกว่ากัน
เฮียโหดสุดพี่
หืม
เฮียโหดสุดใช่
เอางี้ว่าต่อถามคนอื่นอ่ะถามคนข้างหลังพี่ล่ะเนี่ยว่าเขาจะไปทำไมนี่ข้างหลังพี่ เนี่ยหลังพี่อ่ะ
ใครไว้ไอ้ภูมิเหรอ
ไอ้โกแดง
อ๋อโกเหรอ รู้แล้วถ้าเป็นโกไม่ต้องตอบรู้อยู่แก่ใจ
คำตอบคำตอบมันมีอ่ะ
เอาง่ายๆอ่ะพี่
ไอ้ฟ้ารู้ป่ะเขาไปทำอะไรอ่ะกูให้ทาย
แกง ไปทำอะไรพี่
อ่ะฟ้าไม่รู้ฟ้าไม่รู้อะไรเลย
โกแดงก็จะไปอ่ะ
ก็ลงไปเล่นกับพวกพี่เกตไง
เออใช่ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วลองไปเล่นกับพี่
เออใช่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 
ผมเดานะพี่ผมเดานะไปตีแก๊งสุดแดงปะ
อุ้ย
ใช่เหรอโก
ใช่เหรอโก
อะ
อันนี้ผมเดานะผมเดานะอันนี้ผมเดานะ
ใช่เหรอ โอ
ชื่อโกแดงครับ
้
ไม่น่าใช่
โอ้โห
ใช่ไหม
หรอก
ไม่น่าใช่มั้ง
เฮ้ย อาโกครับอันนี้ถามแบบตรงๆเลยไหมมันมีเรื่องกันหมานกันขนาดนั้นมันลืมไม่ได้เลยเหรอหรือว่าไงอันนี้ถามไม่เฉยนะเพราะว่าผมคนละแก๊งกันแล้ว
โอ้จะบอกว่าโกขี้แค้นเหรอ NTR มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วใช่ปะโก
ไม่ใช่เพไม่ใช่มันผม เอาจริงๆคือผมไม่ได้แค้นอะไรหมึกหรอกผมแค้นเบิร์ดมากกว่า
โอ้โหอ๋อ
แต่ หมึกกับเบิร์ดผมเห็นมันเดินคู่กันเลยผมเลยตีคู่แม่งเลย
มีเบิร์ดก็ต้องมีหมึกมีหมึกก็ต้องมีเบิร์ด
ใช่ใช่ใช่
อ่า ส่วนมีกากีนะก็ต้องมี
อ้าวแล้ว อ้าวแล้วถ้าสมมติว่ากากีนังที่นั่นมันไม่มีเบิร์ดอ่ะ
เอ้ยแล้วมัมมี่เหยาอะมัมมี่เหยาอะมัมมี่เหยาอะ ไปไหนวะมัมมี่เหยา
เออใช่ใช่คนนั้นคนหนึ่งเนี่ย
ไม่อยากหาย
โตแล้วทำงานแล้วมั้งมัมมี่เหยาอะ เจอมันอยู่ไอ้หมึกพามาแนะนำอยู่
แล้วที่นู่นพี่จะใส่สีอะไรพี่สรุปดับเบิลเฮดอะ
พี่จะไปขอใส่สีขาว
เขาไม่ให้ใส่หรอกเชื่อผมตอนนี้ซีครับ
ผมก็ว่าไม่ให้ใส่ผมการันตีเลยไม่ให้ใส่
ใช่มันคุมอยู่
ใช่มันอันดับหนึ่งเมืองด้วยผมว่ามันไม่กลัวพวกพี่หรอกของมันเยอะ
พี่ก็ไม่ได้ให้เขากลัว พี่ก็ไปอะไรพี่มีแต่มือเปล่ากันไปแค่นั้นเอง
พี่ เด็กถอนงอกจริงๆนะพี่ก็ต้องอยู่แบบระยะหนึ่งก่อนน่ะ
เอาง่ายๆ tier มันเถื่อนตรงไหนรู้ปะ tier มันเถื่อนตรงที่ว่า AirDrop GC อะแก๊งอื่นได้แค่ลูกเดียวอะ
อะไรกี่ลูก
แก๊งเขาได้ 3-4ลูกอะรอบหนึ่งอะ
โอ้โห
3-4ลูกนะรอบหนึ่งก็ feel เหมือนเล่น AirDrop บ้านอะ AirDrop อะตีว่ามี AirDrop บ้านที่เนี่ย10ลูกก็คือเขาได้3-4ลูกอะคิดว่าไงอะ ตัดภาพไปที่แก๊งอื่นตีกันแทบเป็นแทบตายกว่าจะได้แต่ละลูกอะไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับของเขาเลย
ง่ายๆก็เปรียบเหมือนแบบ อ่ะถ้าเปรียบเหมือนก็เหมือนไดมอนด์เฮดอะไรอย่างเงี้ยถ้าถูกไหมฟ้า
ประมาณนั้นดับเบิลเฮดอาร์แหละพี่ ประมาณนั้น เพราะว่ามันมียื่นด้วยไง มันมียื่นตีกันด้วยไงพี่ที่นั่นอ่ะมันแก๊งมันก็เลยกลัวกันไม่กล้าไปแหลม
อืม
เออแล้วขึ้นอาวุธกันยังอ่ะพี่กิม
เพิ่งไปกันวันนี้เอง
เพิ่งไปกันวันนี้เองครับผม
ก็นั่นแหละก็ถ้าเขาไม่ให้เราก็ ต้องทำไงให้ได้ใส่อะแค่นั้นเอง
ก็ลงสุดไปเลยไม่สนใจ
เออถ้าอยากตีก็ตีมาว่ะ แค่นั้นเอง
อ่ะผมขอทำนายเลยแล้วกัน ถ้าพี่พูดขนาดนี้ ผมทำนายให้เลย
อ่ะว่าไงหมอตะ
ไม่ใช่หมอตอจะบอกอธิบายให้ฟังอย่างนี้ว่าพี่พูดแล้วขนาดนี้ มันรอรับมือแล้วและอีกอย่างพี่ขึ้นมาปุ๊บมันเอาแน่100%แค่ใส่สูทขาวปุ๊บมันมาถามพี่เลยอะว่าใครใครให้ใส่อะ
แต่พี่โทรไปอยู่แต่น้องมันคุยกับพี่ดีอยู่ชื่อไมค์ปะเออไมค์
ตัวแรก
ก็นั่นแหละไม่รู้สิก็ต้องรอดูอ่ะต๊อดจริงปะล่ะ
ก็จริงครับ
เออ
ไอ้ฟ้า XD ยังกลัวเลยใช่ไหมเทียรู้ว่าไง
โอ้โหเสียจัดเลยว่ะ
เอ็กดีกลัวเทียดีรออะไรอะ
ไม่หมายถึงว่าฮิโรชิอ่ะกับเอ็กดีอ่ะ
ไม่ได้กลัวนะพี่
ฮิโรชิ เฮ้ยเอาฟ้ามึงไม่ได้ยุบหรอเออที่นู่นมึงได้ทำฮิโรชิไหม
กลัวอย่างเดียวกลัวร้องแค่นั้นแหละ
อือหือ มันมีมากกว่าฝ่ายร้องอีกเหรอ
มี
โอ้โห
ร้องกับผมมีเยอะแยะ
เออว่ะ
ก็ล่าสุดเล่นปืนเท่าก็จะแพ้พวกผมอะ พอจะแพ้เอาปืนออกมาเป็น10กระบอกอะถึงชนะ
โอ้ ใช่เหรอ
อืม ผมบอกเลยนะพี่เกต การเล่นอะเรื่องการทำสัญญาหรืออะไรอะที่นู่นอะสภาเขาไม่ได้รับผิดชอบนะเว้ยไม่เหมือนที่สตาร์นะที่สตาร์เนี่ยอะสมมติอันนี้ผมสมมติให้ฟังนะว่าเราตกลงที่จะเล่น30 30กับแก๊งเทียซิลถูกปะ
อืม
เราก็ต้องเซตรายชื่อส่งรายชื่อไปเลย30คนว่าจะมีใครเล่นบ้างไม่สามารถมาสับหน้างานได้หรือจะเพิ่มจำนวนคนระหว่างเล่นได้ถูกไหม
อืมอืมอืม
อ่าต้องส่งรายชื่อล็อกไปเลยแล้วก็ยาวอีก10คนนั้นที่ไม่ได้เล่นก็คือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ที่นั่นอ่ะ ไม่ได้มีการทำสัญญาแบบนั้นนะเว้ยพี่ไม่ได้มีการทำสัญญาแบบที่สตาร์นะถ้าสมมติพี่ไปขอเล่นแก๊งอื่นอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังสมมุติว่าแก๊งพี่มีปืนแค่3กระบอกอ่ะพี่ไปทำสัญญาเล่นกับเขาประมาณว่าโอเคครับเดี๋ยวผมตีด้วยก็ได้เล่นปืนแค่3กระบอกนะ สุดท้ายอ่ะเขาจะเหลี่ยมพี่ยังไงก็ได้เว้ยเพราะมันคือมันเหมือนไม่มีสัญญาพี่
อืม
ใช่เขาจะหยิบมาเล่นกี่กระบอกก็ได้
มันจะหมายความว่าสภาคือแบบว่าสัญญาไม่เป็นสัญญาพูดไม่แบบเหมือนไม่ศักดิ์สิทธิ์อะถูกป่ะเราคุยกันแล้วอะแล้วแกเล่นอีกแบบ
มัน คือเขาไม่ได้มีระบบทำสัญญาแบบที่นี่เว้ยพี่ get ไหมก็คือแก๊งมันก็เหลี่ยมกันได้
ที่นี่ก็ไม่มีระบบทำสัญญาเหมือนกัน คล้ายๆ
มีสิ
ไม่มี
ก็สมมุติว่าเล่นกับเทียซิลอย่างเงี้ยก็คุยว่าเล่น30คนแล้วก็ส่งรายชื่ออะไรไปแล้วเราไม่ได้เอา
เออ
ใช่ใช่มีพี่แกมีอยู่
คนในรายชื่อที่เราส่งไปมันก็ไอ้นี่ปะ
มีอยู่ครับพี่
ก็โดนปรับหรือตัดจบปะ
ก็คุยเราตกลงกันเองอะสภาจะให้ตกลงกันเองแล้วเขารับ
อ่าใช่
เออใช่ไงก็เหมือนกับ
รู้แล้วอะ
อ่า
ที่พี่ไปคุยเขาว่าพี่จะเล่น30แบบเขาเขาบอกว่าอันเนี้ยสภาไม่รับปากแต่ถ้าเราอยากเล่นเราก็เล่นไป แค่นั้นพี่ก็เออได้แต่ถ้าพี่จะเหลี่ยม เล่น40ต่อ30สภาก็ไม่เกี่ยวเขาไม่ยุ่งเหมือนกัน
อืม แต่ที่นี่มันไม่เคยทำกันไงถูกไหม ที่เนี่ยไม่เคยทำกัน
อืมอืมอืม ที่นู่นฟ้าเคยโดนเหรอ
เอาก็เพิ่งโดนไปพี่ ก็โดน XD เนี่ยแหละ
โอ้โห
อืม
คือหมายฟ้ามันจะหมายความว่าสกอร์มันนำแล้วทีเนี้ยมันเขาจะแพ้แล้วเขาเอาแบบปืนมาแบบ10กระบอกเลยอะเพื่อจะชนะถูกไหม
คือ ไฟท์ที่เขาชนะพวกผมอะ
อ๋อ
คือปืนเยอะทุกไฟท์เลยเพราะว่าเขาเล่นเก็บตัวหลุดเอาไฟท์ใหญ่เขาแพ้พวกผมไงเขาก็เอาปืนออกมาผมก็ให้เขาใช้ปืนได้ไงนอกไฟท์ใหญ่ก็คือเอาปืนออก
อืม
ฮิโรชิสูตรสีส้มที่ดาวกูนึกว่าแต่พระมาบิณฑบาตอายุวันโนสุขังพลังสาธุ
มาไล่เก็บตัวหลุดเอาไงปืนเยอะไงได้เปรียบ
โอ้โห
เพราะว่าผมไปโดนเหลี่ยมไฟท์ท้าย ก็เลยแพ้
อืมอืมอืม ออส
โอ้ย
ออส
อย่างนี้ที่เราคิดปืนห้ากระบอกไม่พออ่ะปะ
ครับพี่
เมื่อ เออเป็นห้า
ไม่พอครับ บอกเลย
ก็บอก ตอนเมื่อกี้ว่าตอนเมื่อกี้มันมีคนมา
ห้ากระบอกโดนดิพี่
donate ว่าไงรู้ป่ะ
ว่าไงครับพี่
เขาบอกว่า ฮิโรชิที่นู่น กูคิดว่าพระมาบิณฑบาต
อ้าว
<laughs> สีสีส้มเลยเขาว่าอย่างเงี้ย
ไม่ผมก็ไม่ได้อยากไปตีไล่สีคนอื่นเขาผมก็อยากหาสีใส่แบบชิวๆไง ไม่ได้อยากจะไปตีไล่สีแก๊งที่เขาอยู่มาก่อนไง
พี่ฝากดูไอ้ template ได้หน่อยได้ไหม
แทมเพจมันอยู่ไหนอะ แทมเพจมันอยู่เหรอ
จะไปอยู่ดับเบิลเฮดนี่ได้ข่าว
ใช่เหรอ
มันอยู่ดาว
ยังไม่เจอ เออ
ตัวปัญหาเลยมั้ยผมบอกก่อนตามดีต้องมีสะดุ้งอ่ะ
ไอเทมเพจที่ไอเทมเพจใช่ที่เอาT20ไปเก็บเห็ดปะ
อืม
อ๋อ เออนั่นแหละ
แล้วใครอะ
น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปกันแล้ว
ครับพี่ครับได้ครับเดี๋ยวผมคุยกับปาต่อครับพี่ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพี่ไปละป่ะ ไปละ
เป็นครับ
ครับ
แรงเข้ม
เชิญครับ
ครับ
เป็นครับ
สู้ๆครับพี่นุสู้ๆครับ